อ๋อให้อาหารหมู
อาหารหมูเบอร์อะไรครับ
มัน14% น่ะ
14% ที่นี่ลูกเท่าไหร่ครับ
มัน400กว่าบาทถ้าผมจำไม่ได้
400 เท่าไหร่เนาะประมาณ400กว่าบาทเนาะแกบอกครับแล้วมีอะไรเสริมไหมครับ
มีข้าวโพดข้าวเปลือก
ข้าวโพดข้าวเปลือกเนาะ
ครับ
หญ้าให้กินไหมครับ
หญ้าให้กินให้หญ้าขน
ให้หญ้าขนเนาะ
ครับ
หญ้าอะไรเขากินหมดอะหนูครับเพื่อประหยัดต้นทุนได้แล้วทำให้หนูโตไวในเกณฑ์เราก็จะได้ขายไวเนาะ
ครับ
นี่ครับตอนนี้ ให้กี่เวลาพี่
ให้เวลาเดียว
ให้เวลาเดียวตอนไหนพี่
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นเวลาเลิกงานมาเนาะ
ครับเรื่องงาน
นี่ครับดูโคนหางครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งครับ มาดูน้ำหนักครับมาดูน้ำหนัก เจ้ารถถังสระบุรีครับ2.5 โลครับ สูงหน่อยครับเดี๋ยวมันจะแหวงเอา ยื่นแบงหน้าเลยครับ
ครับ
อ่ะลงเลย
เอา
มาเร็ว
ผสมพันธุ์จริงๆเอานี่เลยนะ
มาเนี่ย ครับใส่ยังบ่อหนึ่งใส่ลงใส่แล้วใส่แล้ว
บนนี้ใกล้ไปแล้ว
จับไหมจับสักตัวไหมก็ได้หมานๆมา
มาตัวอ้ามมา
เร็ว
จับเร็วหวานหมานเฮงๆ ผสมพันธุ์จริงเอาลูกดกสมบูรณ์สมบูรณ์
มา
มาเลย จับหางบนนะ แน่นแน่นแน่นนะ
อ่ะฮะ ถ้ากระโดดกัดปุ๊บผ่านเลยใส่ลงไป โอเค เปิดฝาไว้ให้ผมหน่อยครับ
ครับครับ
นี่อันนี้จับมือเปล่านะครับจับหนูมือเปล่า ใส่แล้วมั้งพี่
มีใส่มามีสองตัว
ฮะ
มีสองตัวครับ
สองตัวหรือสามครับ
สองผิด
สองเหรอ
ครับ
แล้วอันนี้พี่ดูหน่อยดิ สวัสดีครับฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรวันนี้เรามาส่งหนู ที่จังหวัดพิจิตรครับในตัวเมืองครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับบรรยากาศแกเลี้ยงในทุ่งครับหลังคาก็ไม่มีครับมาดูครับว่าเขาจะทำแบบไหน ว่าเขาทำยังไงครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผม
ชื่อ
ชื่อสุรเสนครับ
สุรเสน
เจริญสุขครับ
ครับชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อเอกครับ
ชื่อเอกเนาะ พี่ ทำงานอะไรอยู่ครับเคยเลี้ยงอะไรมาไหม ก่อนจะมาเลี้ยงหนูครับ
ทำงานอยู่พิษณุเวชพิจิตรครับแล้วก็ เลี้ยงปลา
ปลาอะไรครับ
ปลาหมอ
เลี้ยงปลาหมอปลาหมอปลาหมอแบบไหนครับ
ไม่ปลาหมอปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่
ปลาหมอตัวใหญ่ๆนะมันกินอาหารเยอะไหมพี่ใช้ต้นทุนสูงไหม
โอ้โห สุดยอด
สุดยอดนะ
<laughs> กินเก่ง
<laughs> กินเก่งนะ
ไม่ไหวไปไม่รอด
ครับ ไม่ไหวไปไม่รอดแล้วหนูนี่จะไปรอดไหมพี่
รอดรอดรอดแน่นอนรอดแน่นอน
<laughs> ต้องรอดเนาะ ครับ แล้ว คิดยังไงถึงจะมาเลี้ยงหนูเนี่ยครับ
อยากมีอาชีพ
อยากมีอาชีพเสริมไหม
เสริมขึ้นมา
เราเวลาเราไปทำงานก็ตอนเย็นเราก็กลับมาดูเนาะ
กลับมาดูพักเดียว
ไปครับ พี่ไปทำงาน วันไหนบ้างครับ
<laughs> ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
มี จะมีทำ
ไปทำกี่โมงเลิกกี่โมงครับ
ไป2 โมงเช้ากับ4 โมงเย็น
ครับ
ครับ
เผื่อมีคนสนใจจะเข้ามาดูเนาะ
อ๋อได้เลยมา
เดี๋ยว พี่เนี่ย เคยเลี้ยงมาสักเลี้ยงมากี่เดือนแล้วที่อันนี้ครับ ที่อยู่กลางไม่มีหลังคาไม่มีอะไรนะครับ
สัก3-4 เดือนได้นะ
สัก3-4 เดือนเนาะมาดู
ครับ
นี่ครับเขาแกจะเอาอันนี้รองไว้นะครับเพื่อระบายความร้อนข้างบนนะครับนี่ครับหนูที่แกเลี้ยงมาก่อนครับ อันนี้ออกกี่คอกแล้วพี่
อันนี้คอกสองก็คอกสาม
คอกสองคอกสามเนาะคอกแรกยังไม่ได้แยกเลยเนาะ
คอกแรกใหญ่ ใหญ่ไปแล้ว
คอกแรกนี้ยังไม่ได้แยกออกคอกสองมาอีกเนาะ
ไม่ใช่อันนี้อันตัวโตนั่นคอกสอง
ครับ
อันตัวแล้วน้อยนะคอกสาม
อ๋อ
คอก
คอกแรกแยกไปแล้ว
แยกไปแล้ว
ครับ แล้วคอกแรกได้จำได้ไหมครับว่าได้กี่ตัว
ได้เจ็ดตัว
ได้7 ตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็มาคอกสองนี่ได้3ใช่ไหมครับ
คอกสองได้สี่
ได้4
สี่อยู่ในนั้นตัวหนึ่งมั้งนั่น
อ๋อ
ไม่
แล้วคอกนี้ก็1 2 3 4 5 6
หกตัว
6 ตัวครับ
นู่นตัว
6 ตัวครับทั้งหมด
หกตัวครับ
นี่ครับเขาผสม1 ต่อ 1นะครับเนี่ยครับ แล้วฝนตกเนี่ยมันมีเปียกมีอะไรบ้างไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีแห้งแห้งดี
ไม่มีเนาะ คือดูฝานะครับเขาจะตัดเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับคุมแบบนี้หมดเลยนะครับนี่ครับเวลาฝนตกเขาก็ไหลออกไปทางนู้นครับ แล้วบ่อเขาก็ นี่ครับ เอาคว่ำลงนะครับ สำหรับมือใหม่ดูนะครับเขาจะคว่ำนี้ลงเวลาฝนตกมาน้ำมันก็โดนตรงนี้ไหลลงข้างล่างนะครับนี่ครับ นี่ แล้วข้างล่างนี่เอา เทปูนหรือว่าไงครับ
อันนี้ผมซื้อแผ่
ซื้อแผ่นมาแผ่นรองมาวางใช่ไหมครับ
นรองมา ครับ
แล้วมีเธอเอาขี้หินเอาอะไรรองตรงแผ่นรองอีกไหมครับ
อันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ลองนะครับ
ครับ แล้วดูระบบน้ำหน่อยครับระบบน้ำนี่ครับระบบน้ำ
เอามาวางเฉย
นี่แกใส่กันกัดตัวใหม่นะครับ ถ้าใส่หัวให้ชิดก็ได้นะครับ ใส่หัวให้ชิดเลยให้มันโผล่มันนิดเดียวก็ได้ครับหรือไม่โผล่ก็ได้เพราะฟันล่างหนูมันแทะได้อยู่แล้วครับ
ๆครับ อ๋อครับ
แล้ว ระบบน้ำนี่ดูมาจากทางไหนครับ
ดู YouTube นี่แหละดูพี่นี่แหละ
<laughs> ดูใน YouTube เนาะนี่ครับ แกทำแบบนี้ครับ นี่ แกใส่แบบนี้ทุกบ่อครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับแกสั่ง ระบบน้ำมานะครับ การกัดกับจุกน้ำ มาส่งวันเดียวครับวันต่อไปแกบอกว่าเอาหนูมาส่งได้เลยครับแกทำไวมากครับมาดูครับ นี่ครับ หนูนั่งทับมันก็น้ำไม่ไหลนะครับทำแบบนี้ครับเปลี่ยนจุกน้ำก็เปลี่ยนง่ายนะครับแค่ขันน็อตแล้วก็สอดจุกน้ำเข้ามา ข้างหลังก็เข้าได้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวกระถาง นี่ทำเองหรือซื้อครับเนี่ย
ซื้อมาครับ
ซื้อมา
ซื้อมาเอาจะเอามาเป็นแบบอย่างนี่แหละ
ครับ แพงไหมเนี่ยพี่ซื้อมา
25 บาท
25 บาทเนาะ นี่ครับ
มันหนาดี
ใครดูแล้วเอาไปทำได้ครับนี่ครับ หนูกัดไม่แตกครับ <laughs> ถ้าใช้เป็นกระถางดินเผามันกัดแตกครับ แล้ววงที่เนี่ยพี่แพงไหม
120ครับ
วง120เนาะ
วง120
แล้วแผ่นรองนะครับ
แผ่นรอง100เดียว
แผ่นรอง100เดียวเท่ากับวงเลยเนาะ แล้วฝาเนี่ยพี่ที่นี่แผ่นใหญ่แผ่นเท่าไหร่ครับ
200ครับ
แผ่นใหญ่แผ่น200นี่หนากี่มิลนะครับแบบอย่างหนาเลยครับแกใช้
มัน หนามันเขา6 มิลหรือ8 มิลอะไรนี่เนี่ยผมครับจำไม่ได้
นี่ครับดูเพิงเขาครับ นี่เพิง เป็นสแลมนะครับ
แดดแรงๆมันก็ร่มดี
แดดแรงๆก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะแกเลี้ยงมาสักพักแล้ว แกเลี้ยงมาประมาณกี่ชุดวะพี่สั่งมาทีแรกกี่ชุดนะ
5 ชุดครับ
สั่งที่แรกมา5 ชุดเนาะแกก็เลี้ยงข้างนอก ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรครับลูกออกดีไหมพี่ แต่ละแม่
ดี ออกดีนะดี
ออกดีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ดีเหมือนกันแต่บางตัวก็
ยัง
ยัง
บางตัวก็ยังไม่ออกเนาะคนก็มันก็ยังเป็นหมันมั่งเนาะพี่ <laughs> เอาพูดง่ายๆเนาะ
<laughs>
คนก็ยังเป็นหมันมาก
ยังว่า
หนูมันก็ต้องมีมากครับเพราะมันอ้วนไปมันก็ไม่ออกลูกนะ
อืม
มันอ้วนจัดเงี้ยครับมันเถอะทะเหมือนก็คนอ้วนนะพี่คนอ้วนก็ติดลูกยากบางคนยังไม่มีลูกเลยเห็นไหมพี่อยากมีลูกก็มีไม่ได้เนาะ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อให้อาหารหมู
อาหารหมูเบอร์อะไรครับ
มัน14% อ่ะ
14% ที่นี่ลูกเท่าไหร่ครับ
มัน400 กว่าบาทถ้าผมจำไม่ได้
400 เท่าไหร่เนาะประมาณ400กว่าบาทเนาะแกบอกครับแล้วมีอะไรเสริมไหมครับ
มีข้าวโพดข้าวเปลือก
ข้าวโพดข้าวเปลือกเนาะ
ครับ
หญ้าให้กินไหมครับ
หญ้าให้กินให้หญ้าขน
ให้หญ้าขนเนาะ
ครับ
หญ้าอะไรเขากินหมดอะหนูครับเพื่อประหยัดต้นทุนได้แล้วทำให้หนูโตไวในเกณฑ์เราก็จะได้ขายไวเนาะ
ครับ
นี่ครับตอนนี้ ให้กี่เวลาพี่
ให้เวลาเดียว
ให้เวลาเดียวตอนไหนพี่
ตอนเย็นครับ
ตอนเย็นเวลาเลิกงานมาเนาะ
ครับเลิกงานมา
ตอนเช้านี่ให้ไหมครับ
ตอนเช้าไม่ได้ให้ครับ
ไม่ได้ให้เนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าเหลือก็ปล่อยให้มันกินไป
อ่าฮะแล้วน้ำเนี่ยกี่วันใส่
ผมดูตลอดอะนะ ถ้ามันยุบเราก็เติมเลย
ก็ ยุบแล้วเราก็เติมแต่ไม่เคยปล่อยให้หมดใช่ไหมครับ
ครับ ไม่เคยไม่เคยครับ
อ๋อ นึกว่าเคยปล่อยให้หมดนึกว่าลองว่าอยู่ได้ประมาณกี่วัน
โอ้ไม่เคย
ไม่เคยเนาะครับ
<laughs> กลัวมันหิวมันร้อน
<laughs> ถ้าหนูขาดน้ำมันก็จะผอมเนาะผอมเหมือนไม่มีแรงนะครับถ้าหนูมันขาดน้ำ
อืม
หรือถ้าหนูเป็นหวัดเนี่ย มันก็จะไม่มีแรงเหมือนกันครับหนูมันจะตัวผอมลงเรื่อยผอมลงเรื่อยครับ
อืม
แล้วหนูมันจะไม่โตครับถ้าหนูขาดน้ำมันจะไม่อ้วน
อืม
ที่อยู่ข้างล่าง
อีกแปด นับอีกทีดินับสิ ชื่อเอกครับชื่อเอก
ชื่อพี่เอกเนาะ ทำงานอยู่ที่อะไรนะโรง
ที่ โรงพยาบาลพิษณุเวชพิจิตรครับ
พยาบาลพิษณุเวชพิจิตร
ครับ
ถ้ามีคนสนใจหรือว่าเข้ามาดูหรือว่าสั่งพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ได้ไหมครับ
ได้ครับเข้ามาเลย
เข้ามาได้เนาะเข้ามาดูได้
มาได้ได้ครับได้ได้ได้
แล้วขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ครับ096
096
895
895
7640ครับ
7640เนาะ
ครับ
พี่เอกเนาะ
ครับ
ครับ
ที่อยู่
ขอที่อยู่หน่อยพี่
ที่อยู่7/14หมู่8
หมู่8
ตำบลท่าหลวง
ตำบลท่าหลวง
อำเภอเมืองพิจิตรครับ
อำเภอเมืองพิจิตรเนาะ
ครับ
เขาอยู่ใกล้ๆเมืองนี่แหละครับ ออกมาจากเมืองประมาณ2 โลนี่นะครับ ถ้าใครสนใจเนาะเข้ามาชมได้
2 กิโล
สั่งได้ครับ ก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงหนูครับ คลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรด้วยนะครับ